สบายดีมื้อนี้มาพบกับบ่าวเสียงซำเตอและท้าวไอคิวสิมากินมากทุเรียนบ่เคยกินสักเตื้อมาลองจีเบิ่งเนาะยังบ่เคยกินจักเทื่อเนาะเออโอเคโอ้มาแซ่บๆนำกัน
นี่ มาแชร์แชร์หน่อยกัน
เออ
คิดเลย
โอเคแล้วจ้า
โอเคโอเคเลยอีว่าเออเราไว้
ยังเอ็ดสูตร
โอเค
เออว้าว <laughs> หาเด้อว้าวเบิ่งที่นี่อันนี้เออว้าว
รู้อะไรกินนั่นโต๊ะเสียเจฟ
เออ ว้าวออกไม่ได้
ทำไม่ได้
ว้าวเหม็น
หอม
หอมปะ
เอาไปสอนนำดู
ว้าว
ดูปากแล้วก็ปากนำ
เออโอ้ชิมมันก่อน
ให้กินื
อ มแซ่บหลายอืมโอเคโอเคแซ่บหลายเด้อ
อร่อย แซ่บหลายเด้อ
บ่เคยกินสักเตื้อเนาะปอกกับยาคูปอกว้าว
โอเคกิน อีฟอดูเนี่ยไหมพออ้วนดูไปแกง
โอเค
โอเคบอ
เออ
นี่นะ
มาสบายดีพี่น้องวันนี้มาพบกับบ่าวเสียงซำเตอกับท้าวไอคิวเนาะสิบามากินมักทุเรียนยังบ่เคยกินสักเตื้อเข้ามาเซฟมันสิเป็นแนวเรือหันมาไปกินไปซีมเบิ่งลองเนาะเอาเบิ่งแม่ในปอกเรียบร้อยแล้วมาลองเบิ่ง <laughs> มันสิกินได้ว่าเข้าบาเซฟแต่เฮาก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อเนาะเอาลองเบิ่ง
นี่
แซ่บหลายพี่น้องเคยได้กินสักเตื้อนี่น้องมาอืมกินได้บ่หืม
กินไม่ได้
อืมไอ้เนาะลูกชายเนาะเอ้ามีกินได้ผู้เดียวเนาะอืมบ่เคยกินจักเทื่ออืมอืมเดี๋ยวก็แซ่บเนาะอ๋ออืม มามาขึ้นเรื่องพี่น้อง กรอบกรอบ ว้าว ฟ้าห้องฝนสิตกละ มันกินเม่นดิเนาะ อืม ครับพี่น้อง อืม ครับพี่ อืม เนี่ย อืม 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 ไม่หรอกเพิ่งที่บ้านเสียงแล้วอย่าลืมกดติดตาม YouTube บ้านเสียงชำใต้เด้อบ๊ายบาย และกดกระดิ่งพร้อมเพื่อรับชมคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย.